โคตรฮา ishowspeed โดนชายนุ่งผ้าเตี่ยววิ่งไล่ speed บอกอย่ามายุ่งกับกู อย่ามายุ่งกับกู สุดท้าย ishowspeed โดนชายเกเรกอดกลับไปฝันหวานทั้งคืน ishowspeed โดนฝังในกองทรายแล้วออกมาไม่ได้แดดร้อนจะทำให้เขาเป็นบ้า ishowspeed จะรอดกับการโดนแกล้งในครั้งนี้ไหมเราไปดูกันเลย อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์คลิปนี้ เย็นวันหนึ่งของ ishowspeed เขาได้ไลฟ์สดเล่นบนหาดทรายกับเพื่อนๆของเขาครับ ซึ่งหาดทรายนี้ก็อยู่ในประเทศโปรตุเกสครับ และตอนนั้นเนี่ยเป็นตอนที่ ishowspeed เนี่ยไปดูโรนัลโดพอดี พอเวลาว่างเนี่ยเขาก็ได้มาเที่ยวบนหาดทรายครับ แล้วก็ได้เจอกับแฟนคลับของเขาเนี่ยมากมายเลย และ speed ก็พูดขึ้นมาว่าเฮ้ยพวกมึงเรามาหาอะไรเล่นดีกว่าไหม เรามาขุดทรายจนไปถึงเมืองจีนกันดีกว่า แล้ว speed กับเพื่อนๆก็ลงมือขุดทรายลงไปลึกๆเลยครับ ซึ่งเหล่าแฟนคลับและเพื่อนๆของเขาเนี่ยก็มาช่วยขุดด้วยครับ พอขุดมาสักพักนึงเนี่ยหลุมมันก็เริ่มใหญ่พอสมควรแล้วนะ speed ก็เลยบอกกับคนดูว่า เดี๋ยวผมจะเอาตัวเองเนี่ยลงไปในหลุมนี่ แล้วกลบตัวเองเลย ทุกคนคิดว่ามันจะเป็นยังไงมาดูกัน พอหลุมลึกพอสมควรเนี่ย speed ก็เอาตัวหย่อนลงไปเลยครับ แล้วบอกให้เพื่อนๆของเขาเนี่ยเอาทรายมากลบเขาให้หมดเลย ผมจะเอาตัวเองหย่อนลงไปในทราย เราให้เพื่อนๆของผมเอาทรายกลบผมให้หมดเลยทุกคน พร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย แล้ว speed ก็ลงเข้าไปในหลุมครับ แล้วก็บอกให้เพื่อนๆเนี่ยเอาทรายกลบเขา ซึ่งตอนแรก speed ก็บอกว่าโคตรตื่นเต้นเลย แต่สักพักหนึ่งมันก็บ่นครับ เอ้ยใครแม่งเอาทรายเข้าปากกูวะแล้วตัวของ speed เนี่ยก็เริ่มมิดลงไปในทรายเรื่อยๆครับจนกระทั่งเราไม่เห็นตัวของ speed เหลือแต่หัวของมัน speed ก็บอกให้กูตื่นเต้นว่ามันจะเป็นยังไงวะเนี่ยซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยแฟนคลับของเขาก็โกยไม่หยุดครับโกยทรายมาปิดหน้า ishowspeed เลยด้วยซ้ำ speed ก็บอกให้พอก่อนพอก่อนกูจะโดนฝังอยู่แล้วเนี่ยข้างในทรายมันแน่นจังเลยว่าทุกคนแล้ว speed ก็บอกว่าจะเป็นยังไงครับถ้า speed เนี่ยพยายามลุกขึ้นมาจากทรายที่โดนถมตอนนี้ และ speed ก็เริ่มออกแรงครับลุกขึ้นมาจากทรายที่โดนถมอยู่ แต่พยายามเท่าไหร่เนี่ยมันก็ลุกไม่ออกครับจนมันเนี่ยเริ่มกลายเป็นบ้าแม่งเอ้ยไม่ออกสักทีว่า speed ตอนนี้เนี่ยเป็นบ้าไปแล้วครับโดนฝังทรายแล้วออกมาไม่ได้ ทุกคนว่า ishowspeed มันจะรอดไหมครับ มันจะตายหรือเปล่าเพราะตอนเนี้ยมันร้องไห้ไปแล้วครับร้องไห้หาแม่แล้ว แต่ประเด็นคือมันโทรหาตำรวจไม่ได้ เพื่อนก็ปล่อยมันไว้อยู่งั้นแหละครับ speed ก็บอกไอ้ยมึงช่วยกูก่อนดิมึงช่วยกูก่อนกูออกไม่ได้เนี่ยโคตรแน่นเลยมัวแต่ถ่ายอยู่นั่นแหละมึงมาช่วยกูก่อน แล้ว speed ก็ใช้แรงเฮือกหนึ่งครับออกมาจากทรายจนได้ ซึ่งออกมาธรรมดาไม่พอออกมาก็ทำท่าโรนัลโดครับซูวีจากนั้น speed ก็เดินไปไล่ล่าคนที่มาฝังมันครับทำตัวเป็นจอห์นวิกไปได้ ก่อนจะไปเรื่องถัดไปผมขอแนะนำ Ophtus รุ่น Phantom ครับ อย่างที่รู้กันดีครับว่า Ophtus รุ่น Phantom เนี่ยเป็นแว่นกรองแสงสีฟ้าที่มีคุณภาพสูง โดยที่มันถูกผลิตด้วยเทคโนโลยีพิเศษชื่อว่า Laser Cut โดยที่วัสดุที่เอามาทำแว่นเนี่ยเป็นวัสดุเดียวกับที่เอาไปใช้ทำเครื่องบินและเครื่องมือแพทย์ โดยทรงของรูปแว่นนี้เนี่ยคมสวยมากครับใส่แล้วเนี่ยโคตรเท่เลย ซึ่งผมก็ใส่มาประจำครับใส่มาหลายเดือนละ รู้สึกว่าตาของผมเนี่ยล้าน้อยลงมาก ใครที่สนใจเนี่ยอย่าลืมไปซื้อที่เพจนะครับใช้โค้ด shanakung ลด 100 บาท ishowspeed ยังคงอยู่ในชายหาดที่เดิมครับ แต่คราวนี้เนี่ยมีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับ คือระหว่างที่ishowspeed เนี่ยกำลังเล่นสนุกกับเพื่อนๆนะครับเขาก็ได้เห็นอะไรบางอย่างครับวิ่งเข้ามาครับ แต่มันเป็นสิ่งที่เขาไม่คิดไม่คาดฝันว่าจะเจอ และใช่ครับสิ่งนั้นก็เหมือนกับต้นคลิปที่ผมให้ทุกคนได้ดูกันครับ นั่นคือชายรูปร่างกำยำเกเรคนหนึ่งครับ นุ่งผ้าเตี่ยวสีเขียวอีวิ่งมาทาง ishowspeed ซึ่งเขาก็ได้มาวิ่งตัดกล้องไปมาของ ishowspeed ครับ แล้วเขาก็ได้ทักทาย ishowspeed ว่าเป็นไงจ๊ะนายจ๋ากินข้าวหรือยังจ๊ะคนดี ishowspeed ก็กรี๊ดแตกเลยครับอ้าอย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกู ชายเกเรก็บอกว่าเฮ้ยจะหนีไปไหนนะมาคุยกันก่อนสิจ๊ะ ishowspeed สปีดก็บอกว่ามึงอย่ามายุ่งกับกูนะเว้ยมึงอย่ามายุ่งกับกูทันใดนั้นชายเกเรก็วิ่งไล่สปีดเลยครับสปีดนี่ก็วิ่งหนีสุดชีวิตกลับมาก่อนสิจ้า ishowspeed วิ่งหนีอ้ายทำไมเล่าเรามาเกเรกันบนชายหาดกันดีกว่า สปีดก็บอกว่ามึงอย่ามายุ่งกับกูมึงอย่ามายุ่งกับกูนะเว้ยอย่ามายุ่งกับกู จังหวะนี้คือฮามากเลยครับสปีดนี่โดนวิ่งไล่ทั่วชายหาดเลยเซ็กบ่อายเรามาเซ็กกันบ่อายอะไรมาซิกมาเซ็กเฮียอะไรของมึงอย่ามายุ่งกับกูใครก็ได้เอามันออกไปทีบอกมันอย่ามายุ่งกับกูกูกลัวปีนี่กลัวชายคนนี้มากเลยครับถึงขั้นเนี่ยวิ่งหนีป่าราบเลยทุกคนคิดว่าเป็นยังไงครับถ้าเกิดทุกคนเจอแบบนี้บนชายหาดทุกคนจะวิ่งหนีเหมือน ishowspeed หรือเปล่าหลังจากนั้นชายคนนี้ก็เดินมากอด ishowspeed ครับแล้ว ishowspeed ก็โดนชายคนนี้กอดโดยไม่เต็มใจคืนนี้แหละเสร็จแน่ตำสดๆตอกสดๆ